มาชูปิกชู เมืองสวรรค์ที่ซ่อนเร้นในเทือกเขาแอนดีส กลางเทือกเขาแอนดีสที่สูงเสียดฟ้าในประเทศเปรู มีเมืองลึกลับที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมอินคา นั่นคือมาชูปิกชู เมืองโบราณที่ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 15 โดยจักรพรรดิปาชากูตีแห่งอาณาจักรอินคา ชื่อนี้แปลว่ายอดเขาเก่าแก่ และมันตั้งอยู่บนความสูงกว่า 2,400 เมตร จากระดับน้ำทะเล ท่ามกลางวิวภูเขาที่งดงามและหุบเขาลึกที่ขนาบข้าง เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในยุคนั้น โครงสร้างหินทุกก้อนถูกตัดแต่งและเรียงซ้อนกันอย่างแม่นยำโดยไม่ใช้ปูน สะท้อนถึงความชำนาญของช่างหินแห่งอินคา มาชูปิกชูไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัย แต่เป็นศูนย์กลางที่รวมทั้งความเชื่อ ศิลปะ และความรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์ หนึ่งในจุดสำคัญของเมืองนี้คือ อินติฮัวตานา แท่นหินศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าใช้ในการคำนวณฤดูกาลและใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา นอกจากความยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรม มาชูปิกชูยังมีพื้นที่การเกษตรที่จัดสรรอย่างชาญฉลาด ระบบขั้นบันไดที่ตัดเข้าไปในภูเขา ช่วยลดการกัดเซาะของดิน และเพิ่มพื้นที่สำหรับปลูกพืช เช่น มันฝรั่งและข้าวโพด แม่น้ำอูรูบัมบาที่ไหลผ่านยังช่วยเติมเต็มความสมบูรณ์ของชีวิตในเมืองนี้ แต่ด้วยการรุกรานของชาวสเปนในศตวรรษที่ 16 และการล่มสลายของจักรวรรดิอินคา มาชูปิกชูถูกทิ้งร้างและซ่อนตัวจากโลกภายนอกนานหลายร้อยปี จนกระทั่งในปี 1991 ไฮราม บิงแฮม นักสำรวจชาวอเมริกัน ได้ค้นพบเมืองนี้โดยบังเอิญ เมื่อเขาเดินทางตามคำบอกเล่าของชาวพื้นเมือง นับแต่นั้นมา มาชูปิกชูได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งอารยธรรมโบราณที่โลกไม่อาจมองข้าม การค้นพบนี้นำมาซึ่งข้อถกเถียงมากมาย โดยเฉพาะเรื่องการนำสมบัติโบราณของอินคาไปจัดแสดงในต่างประเทศ แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ มาชูปิกชูปลุกความสนใจของโลกให้หันมามองความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมอินคา และยังคงความมหัศจรรย์ที่คนทั่วโลกต้องเดินทางมาสัมผัสด้วยตัวเอง ปัจจุบันมาชูปิกชูได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก และได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ความงดงามของเมืองนี้ไม่ได้มีแค่ในอดีต แต่มันยังสะท้อนถึงความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ทำให้ผู้มาเยือนหลงใหลและทึ่งกับปริศนาที่ซ่อนอยู่ในทุกอิฐทุกหิน